สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นคือวันศุกร์นะครับสามทุ่มสามสิบแปดนาทีนะครับเราสามคนมาเหมือนเดิมวันนี้มีทั้งข่าวทั้งในประเทศต่างประเทศนะฮะข่าวทั้งในสภาและนอกสภา
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะครับให้ได้พูดคุยกันนะครับจากนี้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็วันนี้เป็นวันที่สามสำหรับการประชุมสภาผู้แทนนะครับนัดพิเศษเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับวงเงินงบประมาณ สองจุดห้าสองห้า ล้านล้านบาท
อืม
นะฮะนี่นะครับซึ่งก็วาระสองและวาระสามในวันนี้นะครับเป็นวันที่สามของการพิจารณานะครับซึ่งวันนี้บรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างทั้งเงียบเหงาหงอย นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักข่าวรายงานมาจากที่รัฐสภานะครับว่ามีรัฐมนตรีที่นั่งอยู่คือตอนเช้านะฮะ
ครับ
มีรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ในห้องประชุมสภาเนี่ยเพียงแค่สองคนนะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยนะก็คือคุณปวีณาหงสกุลก็ต้องเอ่ยชื่อไว้หน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับคิดดูนะครับรัฐมนตรีของเรามีเท่าไหร่และนี่เป็นการพิจารณานะครับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินน่ะ
อืมอืม
นะครับ สองจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับมีรัฐมนตรีประธานโทษนะฮะนั่งหัวโดอยู่แค่สองคน
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็คือวันนี้มีคุณปวีณาเพราะว่า วันนี้เนี่ยตอนที่นั่งเนี่ยงบของกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยยังยังไม่ได้มีการพิจารณา
ครับ
นะครับคุณปวีณาก็นั่งส่วนนายกไม่ต้องพูดถึงนะฮะนายกไม่ต้องพูดถึงและเมื่อถึงการพิจารณางบประมาณของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับซึ่งที่ประชุมนั้นก็ใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่าทางด้านของคุณจุริศลักษณะวิสิทธิ์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์เสนอให้มีการลงมติในมาตราของงบกระทรวงพัฒนาสังคมเลยนะครับเพราะสสพรรคประชาธิปัตย์ไม่ติดใจอภิปราย
อืม
เห็นไหมฮะคือคือไม่ติดใจหมายความไม่ไม่ปรับลดไม่อะไรเลย
ครับ
ให้ผ่านเลยนะครับนี่นะฮะ